ยังคงปกป้องคุ้มครองประเทศทำให้ผู้คิดทำลายคิดร้ายไม่อาจทำได้ต้องแพ้ภัยตนเองก็ต้องดูกันไปอีกครับว่าใครจะได้รับบทลงโทษจากเบื้องบนอีกขออย่าให้พ้นในสามวันขออย่าให้ทันในสามเดือนขออย่าให้เคลื่อนในสามปีซึ่งผมเชื่อว่าประเทศนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์วันนี้สยามนี้มีเรื่องเล่ากับตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ขอนำเสนอเรื่องราวของเทวรูปองค์สำคัญในพระที่นั่งไพศาลทักษิณพระบรมมหาราชวังมาเล่าสู่กันฟังพระสยามเทวาธิราชเทวรูปองค์นี้รัชกาลที่สี่ทรงมีพระราชดำริให้จัดสร้างขึ้นโดยพระองค์เชื่อว่าสยามประเทศนี้รอดพ้นจากภัยอันตรายและภัยพิบัติต่างๆคงจะต้องมีเทวดาคอยปกปักรักษาเป็นแน่แท้จึงสร้างรูปหล่อเทพเทวดานั้นขึ้นเพื่อใช้สักการะบูชาพระสยามเทวาธิราชมีขนาดความสูงแปดนิ้วกว้างสองนิ้วหล่อขึ้นจากทองคำทั้งองค์ลักษณะเป็นเทพเทวดา